ยังไม่จบใครไหวเต้นต่อนะจ๊ะ สาวบางโพนั่นโก้จริงๆอ่ะรู้จักไหมจ๊ะ เออจ้ะเออ อ้าว คุณอนันต์เต้นสาวบางโพหน่อยเร็ว ใส่แต่งตัวยุคนั้นเลยเท่พร้อมยัง ตึ๊ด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  เออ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  ไม่ร้อง ตึ๊ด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  เออ โยกไป หน้าคม ผมยาวต้องตาโอ้โหสาวบางโพนั่นโก้จริงๆ ยิ้มมีเสน่ห์ใครเกินมองข้ามตามใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง เออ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 
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบมาเทียบสาวบางโพ